สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอการลงทุนในหลักทรัพย์ระหว่างประเทศ International Portfolio Investment สามารถเชิญชมได้เลยนะครับ การลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศ International Portfolio Investment คือการที่ธุรกิจหรือรัฐบาลของประเทศใดประเทศหนึ่ง มีการเคลื่อนย้ายเงินทุนเพื่อนำไปลงทุนในหลักทรัพย์หรือสินทรัพย์ทางการเงินในตลาดการเงินนอกประเทศของตน เช่น หุ้นสามัญ หุ้นบุริมสิทธิ หุ้นกู้ ตั๋วเงินคลัง พันธบัตรรัฐบาล เป็นต้น การลงทุนในลักษณะนี้ผู้ลงทุนไม่มีอำนาจในการบริหารจัดการหรือเข้าไปควบคุมกิจการโดยตรง และได้รับผลตอบแทนในรูปเงินปันผลสำหรับตราสารทุน ส่วนตราสารหนี้นั้นจะได้รับผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยแทน ตราสารทางการเงินในตลาดระหว่างประเทศ ในปัจจุบันตราสารทางการเงินในตลาดการเงินระหว่างประเทศ ได้มีการพัฒนารูปแบบของสินค้าใหม่ๆ และมีความหลากหลายมากขึ้น ทั้งในเรื่องของอัตราผลตอบแทน ความเสี่ยง ระยะเวลาในการลงทุน ระยะเวลาในการจ่ายผลตอบแทนสภาพคล่อง เงื่อนไขในการไถ่ถอนผู้ออกตราสาร รวมทั้งสกุลเงินตราที่ใช้ในการลงทุน เป็นต้น แบ่งตามประเภทที่ออกได้ดังนี้ ตราสารทุน Equity Instrument ตราสารหนี้ Debt Instrument ตราสารกึ่งหนี้กึ่งทุน Hybrid Instrument ตราสารอนุพันธ์ Derivative ตราสารทุน Equity Instrument เป็นตราสารที่กิจการออกให้แก่ผู้ถือหุ้นเพื่อระดมเงินทุนไปใช้ในกิจการ โดยผู้ถือตราสารทุนจะมีฐานะเป็นเจ้าของกิจการ รวมทั้งมีส่วนได้ส่วนเสียหรือมีสิทธิในการทรัพย์สินและรายได้ของกิจการ และได้รับผลตอบแทนเป็นเงินปันผล การจ่ายเงินปันผลจะขึ้นอยู่กับผลกำไรและข้อตกลงของธุรกิจนั้นๆ หุ้นสามัญ Common Stock คือตราสารทุนที่แสดงสิทธิความเป็นเจ้าของกิจการ ผู้ถือหุ้นมีสิทธิในการออกเสียงเพื่อมีส่วนในการบริหารกิจการตามสัดส่วนหุ้นที่ถืออยู่ และได้รับผลตอบแทนในรูปของเงินปันผล ซึ่งเงินปันผลนี้กิจการจะจ่ายตามผลการดำเนินงานหรือผลกำไรที่ได้รับ หากปีใดกิจการมีกำไรมากก็จะจ่ายเงินปันผลมาก และปีใดมีกำไรน้อยก็จะจ่ายเงินปันผลน้อย ถ้าขาดทุนก็ไม่จ่ายเงินปันผล ดังนั้นผลตอบแทนจากเงินปันผลจึงไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับผลการดำเนินงานเป็นหลัก หุ้นบุริมสิทธิ Preferred Stock คือตราสารทุนคล้ายกับหุ้นสามัญ แต่ผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิไม่มีสิทธิในการออกเสียงเพื่อบริหารกิจการ อย่างไรก็ตามผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิจะได้รับเงินปันผลในอัตราคงที่ตามที่ระบุไว้ และได้รับการจัดสรรเงินปันผลก่อนหุ้นสามัญ ในกรณีที่บริษัทเลิกกิจการ หุ้นประเภทนี้มีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ไม่มากนักเมื่อเทียบกับหุ้นสามัญ จึงมีสภาพคล่องค่อนข้างต่ำ โดยทั่วไป ผลตอบแทนจากการลงทุนในตราสารทุนประกอบด้วยสองส่วนคือ ผลตอบแทนจากตราสารหุ้น เท่ากับเงินปันผลบวกกำไรหรือขาดทุนจากการซื้อขาย ตลาดสำคัญที่ซื้อขายหลักทรัพย์ประเภทนี้ ได้แก่ ตลาดหุ้นโตเกียว Tokyo Stock Exchange ตลาดหุ้นแนสแด็ก Nasdaq Stock Market ตลาดหุ้นลอนดอน London Stock Exchange ตลาดหุ้นนิวยอร์ก New York Stock Exchange
ตราสารหนี้ เป็นสินทรัพย์ทางการเงินที่ให้สิทธิการเป็นเจ้าหนี้แก่ผู้ลงทุน อีกทางเลือกหนึ่งของนักลงทุนที่ไม่ชอบความเสี่ยงสูง แต่ได้รับผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งยังช่วยกระจายความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนของคุณ ซึ่งผลตอบแทนจะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับอายุของตราสารหนี้ รวมถึงความน่าเชื่อถือของผู้ออกตราสารหนี้ โดยทั่วไปแล้วตราสารหนี้จะแบ่งได้ออกเป็น 2 ประเภทค่ะ คือ 1. ตราสารหนี้ที่ออกโดยภาครัฐ และ 2. ตราสารหนี้ที่ออกโดยภาคเอกชน ตราสารหนี้ที่ออกโดยภาครัฐประกอบด้วย 1. ตั๋วเงินคลัง เป็นหลักทรัพย์ที่รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเป็นผู้ออก เพื่อกู้ยืมเงินระยะสั้นจากประชาชน ปกติจะมีอายุไม่เกิน 1 ปี ตั๋วเงินคลังไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยเป็นผลตอบแทน แต่จะตอบแทนในรูปของส่วนลด ซึ่งรัฐบาลกำหนดจะชำระคืนตามราคาที่ตราไว้ เมื่อตั๋วเงินคลังครบกำหนดไถ่ถอนคืน 2. พันธบัตรรัฐบาล เป็นตราสารหนี้ระยะกลางถึงระยะยาวที่ออกโดยรัฐบาลของประเทศต่างๆ เช่น พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ พันธบัตรรัฐบาลอังกฤษ ซามูไรบอนด์ เป็นต้น เพื่อระดมเงินไปใช้ในการบริหารประเทศ 3. พันธบัตรรัฐวิสาหกิจ เป็นตราสารหนี้ระยะกลางถึงระยะยาวที่ออกโดยรัฐวิสาหกิจ ส่วนใหญ่จะได้รับการค้ำประกันโดยรัฐบาล จึงถือว่ามีความเสี่ยงต่ำ การค้ำประกันโดยรัฐบาลจะทำให้พันธบัตรมีความน่าเชื่อถือ และสามารถระดมเงินได้ด้วยอัตราดอกเบี้ยต่ำ มักเป็นการระดมเงินเพื่อนำไปใช้ในกิจการสาธารณะ ตราสารหนี้ที่ออกโดยภาคเอกชน หุ้นกู้เอกชน คือตราสารหนี้ที่ออกโดยภาคเอกชน เพื่อระดมทุนสำหรับใช้ในกิจการต่างๆของบริษัท เช่น เพื่อการลงทุนขยายกิจการ ซื้ออุปกรณ์ หรือเพื่อก่อสร้างโรงงาน ผู้ซื้อหุ้นกู้จะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ ในขณะที่ผู้ออกหุ้นกู้จะมีสถานะเป็นลูกหนี้ ที่มาขอยืมเงิน พร้อมสัญญาว่าจะจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้คืนให้ผู้กู้ในอัตราที่แน่นอน ตามระยะเวลาของสัญญาการกู้เงิน ซึ่งเป็นระยะเวลาปานกลางถึงยาว เช่นหุ้นกู้อายุ 3 ปีจนถึง 10 ปี ซึ่งหุ้นกู้จะมีลักษณะเหมือนพันธบัตรรัฐบาล แตกต่างเพียงพันธบัตรรัฐบาลออกโดยรัฐบาล ในขณะที่หุ้นกู้ออกโดยบริษัทเอกชน ตราสารหนี้ที่ออกโดยภาคเอกชน ประกอบด้วย 1. หุ้นกู้มีหลักค้ำประกัน คือหุ้นกู้ที่ผู้ออกตราสารนำสินทรัพย์มาค้ำประกัน การออกหุ้นกู้และผู้ถือจะมีสิทธิ์เต็มที่ในสินทรัพย์ที่วางเป็นประกันนั้น เหนือเจ้าหนี้สามัญรายอื่นๆ โดยปกติในทางปฏิบัติจะมีการตั้งบุคคลทำหน้าที่เป็นผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ เพื่อทำการตรวจสอบสถานะของสินทรัพย์ที่นำมาค้ำประกัน 2. หุ้นกู้ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน คือหุ้นกู้ที่ไม่มีสินทรัพย์ใดๆ มาวางไว้เป็นประกันในการออก ซึ่งหากผู้ออกตราสารล้มละลาย ต้องทำการแบ่งสินทรัพย์กับเจ้าหนี้รายอื่นตามสิทธิ์และสัดส่วน 3. หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ ในกรณีที่ผู้ออกตราสารล้มละลาย ผู้ถือหุ้นกู้ประเภทนี้จะมีสิทธิ์ในการเรียกร้องสินทรัพย์จากผู้ออกตราสารในลำดับที่ด้อยกว่าเจ้าหนี้สามัญรายอื่น แต่จะสูงกว่าผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิและหุ้นสามัญ ซึ่งมีสิทธิ์เรียกร้องเป็นลำดับสุดท้าย 4. หุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ ผู้ถือหุ้นกู้ประเภทนี้จะมีสิทธิ์ในการเรียกร้องสินทรัพย์จากผู้ออกตราสาร ทัดเทียมกับเจ้าหนี้สามัญรายอื่นๆ และสูงกว่าผู้ถือหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ ผู้ถือหุ้นกู้บุริมสิทธิและผู้ถือหุ้นกู้สามัญตามลำดับ ตราสารกึ่งหนี้กึ่งทุน เป็นตราสารทางการเงินที่ออกเป็นครั้งแรก เป็นตราสารหนี้ มีเงื่อนไขให้ผู้ถือสามารถแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญหรือหุ้นบุริมสิทธิซึ่งเป็นตราสารทุนของบริษัทผู้ออกได้ในช่วงเวลาอัตราและราคาที่กำหนดไว้ ตัวอย่างของตราสารประเภทนี้ เช่น หุ้นกู้แปรสภาพ หุ้นกู้พร้อมใบสำคัญแสดงสิทธิ์ ตราสารกึ่งหนี้กึ่งทุน มีการซื้อขายและได้รับความนิยมมากในตลาดสหรัฐ ญี่ปุ่น และยุโรป โดยเฉพาะในช่วงที่สภาวะเศรษฐกิจดีขึ้น เพราะผู้ซื้อคาดหวังผลตอบแทนที่จะได้รับจากราคาหุ้นสามัญที่สูงขึ้น เมื่อแปลงสภาพหรือใช้สิทธิ์ในใบสำคัญแสดงสิทธิ์แล้ว ซึ่งจะทำกำไรได้มากกว่าผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยของหุ้นกู้ธรรมดา ตัวอย่างตราสารหนี้ประเภทนี้ เช่น หุ้นกู้ยูโรแปลงสภาพ ตราสารอนุพันธ์ เป็นสินทรัพย์ทางการเงินชนิดหนึ่ง ที่มูลค่าของตัวเองขึ้นอยู่กับสิ่งอื่นที่เรียกว่าสินทรัพย์อ้างอิง ตราสารอนุพันธ์มีหลายรูปแบบ เช่นในรูปแบบที่เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ซึ่งจะเป็นการทำสัญญากันระหว่างบุคคลสองฝ่าย ที่ทำการตกลงกันณวันนั้น เพื่อซื้อสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง โดยมีการระบุประเภท จำนวน และเวลาส่งมอบสินค้า ที่สำคัญคือตกลงราคากันไว้ณวันนั้น เพื่อนำมาใช้เป็นราคาที่ทำการซื้อขายเมื่อถึงเวลาที่ตกลงจะส่งมอบสินค้ากันในอนาคต ตราสารอนุพันธ์นั้นมีหลายประเภท แต่ที่มักซื้อขายกันในตลาดอนุพันธ์ ได้แก่ ฟิวเจอร์ส และออปชั่นส์ สามารถจำแนกประเภทตามลักษณะพันธะผูกพันของสัญญาได้เป็น 3 ประเภทค่ะ
1. สัญญาซื้อขายล่วงหน้า หมายถึงสัญญาระหว่างคู่สัญญาสองฝ่าย ที่ตกลงจะซื้อขายสินค้าอ้างอิง ที่ระบุในสัญญาเกี่ยวกับราคา ปริมาณ และเวลาส่งมอบไว้ในสัญญา ซึ่งผู้ขายจะต้องนำสินค้าอ้างอิงมาส่งมอบตามเวลาที่กำหนด และฝ่ายผู้ซื้อจะต้องชำระราคาตามที่กำหนด ซึ่งสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอาจจำแนกตามลักษณะความเป็นมาตรฐานของตราสารได้เป็นสองประเภทดังนี้ 1.1 สัญญาฟอร์เวิร์ด หมายถึงสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ที่คู่สัญญาตกลงเกี่ยวกับสินค้าอ้างอิงทั้งในด้านราคา ปริมาณ และเวลาส่งมอบไว้แล้ว ข้อกำหนดที่ระบุในสัญญาฟอร์เวิร์ดแต่ละฉบับไม่ได้อยู่มาตรฐานเดียวกัน แต่ขึ้นอยู่กับข้อตกลงระหว่างคู่สัญญา 1.2 สัญญาฟิวเจอร์ หมายถึงสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่คู่สัญญาตกลงเกี่ยวกับสินค้าอ้างอิงทั้งในด้านราคา ปริมาณ และเวลาส่งมอบไว้แล้ว สัญญาฟิวเจอร์จะมีความเป็นมาตรฐานทั้งในด้านราคา ปริมาณ เวลาส่งมอบ และคุณภาพ และยังมีองค์กรกำกับดูแลให้การซื้อขายเป็นไปอย่างเป็นธรรม 2. ออปชั่น หมายถึงสัญญาที่ผู้ออกออปชั่นให้สิทธิแก่ผู้ซื้อออปชั่นที่จะซื้อหรือขายสินค้าอ้างอิง ในราคา ปริมาณ และเวลาที่กำหนด ซึ่งได้กำหนดไว้ในออปชั่นแล้ว โดยผู้ซื้อออปชั่นจะต้องจ่ายราคาซื้อออปชั่นเพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิที่ระบุในออปชั่นนั้น ออปชั่นแบ่งได้เป็น 1. Call Option เป็นออปชั่นที่ให้สิทธิแก่ผู้ถือออปชั่นในการซื้อสินค้าอ้างอิง 2. Put Option เป็นออปชั่นที่ให้สิทธิแก่ผู้ถือออปชั่นในการขายสินค้าอ้างอิง 3. สัญญาสวอป เป็นสัญญาที่กำหนดให้คู่สัญญาแลกเปลี่ยนสินค้าอ้างอิงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตระหว่างกัน เพื่อประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจของแต่ละฝ่าย โดยอาจมีสถาบันการเงินเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยน หรือเป็นคู่สัญญาอีกด้านหนึ่งแทนก็ได้ ประเภทของการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ประเภทตราสารทุน 1. การลงทุนระยะสั้น คือการลงทุนเพื่อหวังผลตอบแทนในระยะสั้น ไม่เกิน 3 เดือนถึง 3 ปี แต่ก็มีสินทรัพย์หลายชนิดที่สามารถทำกำไรแบบวันต่อวันได้ ประเภทของการลงทุนระยะสั้นมีดังนี้ 1. ตราสารหนี้ระยะสั้น 2. หุ้นกู้ระยะสั้น 3. หุ้นเดย์เทรด 4. ซื้อขายใบจองอสังหาริมทรัพย์ 5. การลงทุนในค่าเงิน ประโยชน์จากการลงทุนระยะสั้น การลงทุนระยะสั้น เป็นการลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงในเวลาสั้น ทำให้นักลงทุนมีสภาพคล่องทางการเงินสูงกว่าการลงทุนระยะยาว ความเสี่ยงจากการลงทุนระยะสั้น การลงทุนระยะสั้นมีความผันผวนทางการเงินสูง นักลงทุนจึงต้องศึกษาติดตามปัจจัยที่เกี่ยวข้องและประเมินความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา 2. การลงทุนระยะยาว คือการลงทุนที่มีการวางแผนสร้างผลตอบแทนเพื่อบรรลุเป้าหมายในระยะยาว อย่างการซื้อทรัพย์สินที่มีราคาแพง หรือสะสมความมั่งคั่งสำหรับชีวิตเกษียณที่มีประสิทธิภาพ จึงต้องมีการวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบและลงทุนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสะสมผลตอบแทนอย่างต่อเนื่อง ประเภทของการลงทุนระยะยาว 1. พันธบัตรรัฐบาล 2. หุ้นกู้ 3. หุ้น 4. อสังหาริมทรัพย์ 5. การลงทุนในของมีค่า ประโยชน์จากการลงทุนระยะยาว เนื่องด้วยเป็นการสะสมความมั่งคั่งในระยะยาว จึงทำให้ได้ผลตอบแทนมากกว่า อีกทั้งยังเสี่ยงขาดทุนน้อยกว่าการลงทุนระยะสั้น เพราะนักลงทุนให้ความสนใจกับผลตอบแทนสุดท้าย มากกว่าความผันผวนทางการเงินที่เกิดขึ้นในระหว่างลงทุน ความเสี่ยงจากการลงทุนระยะยาว สินทรัพย์ที่เหมาะสำหรับการลงทุนระยะยาว ส่วนใหญ่เป็นทรัพย์สินที่ต้องใช้เวลาสะสมผลตอบแทนนาน จึงเหมาะสำหรับคนที่มีรายได้ประจำหรือคนที่มีเงินเก็บ
ความแตกต่างในด้านโครงสร้างตลาดหลักทรัพย์ Market Structure ตลาดหลักทรัพย์ในแต่ละประเทศจะมีลักษณะในเรื่องของโครงสร้างตลาดจัดตั้งขึ้นตามกฎหมายของประเทศนั้นๆ สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 กลุ่มหลักๆ คือ 1. ตลาดหลักทรัพย์ที่จัดตั้งโดยรัฐบาล รัฐบาลจะเป็นเจ้าของและควบคุมตลาดหลักทรัพย์แต่เพียงผู้เดียว โดยรัฐบาลจะอนุญาตให้บริษัทเอกชนทำการประมูลที่นั่งเพื่อเข้าเป็นนายหน้าค้าหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์ ทั้งนี้จำนวนบริษัทนายหน้าค้าหลักทรัพย์จะมีการกำหนดไว้จนกว่ารัฐบาลจะเห็นว่าจำนวนบริษัทนายหน้าค้าหลักทรัพย์มีน้อยเกินไป หรือไม่เพียงพอเหมาะสมกับการซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาด ก็จะเปิดให้ประมูลที่นั่งเพิ่มเติมตามความจำเป็น ตลาดหลักทรัพย์ที่จัดตั้งโดยเอกชน บริษัทเอกชนจะทำการรวมตัวกันจัดตั้งตลาดหลักทรัพย์ขึ้น โดยที่ตลาดหลักทรัพย์จะยังคงอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง เช่น คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สำหรับกฎระเบียบและข้อบังคับที่ใช้เพื่อควบคุมบริษัทนายหน้าค้าหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์นั้น จะกำหนดขึ้นตามหลักการของการควบคุมตัวเอง โดยองค์กรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอยู่ในธุรกิจหลักทรัพย์ 3. ตลาดหลักทรัพย์ที่จัดตั้งโดยกลุ่มธนาคารพาณิชย์ เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของธนาคารพาณิชย์ต่างๆ เพื่อก่อตั้งตลาดหลักทรัพย์ของประเทศขึ้น โดยธนาคารพาณิชย์จะเป็นผู้ค้าหลักรายใหญ่ หรืออาจเป็นผู้ผูกขาดการค้าหลักทรัพย์ และยังมีอิทธิพลต่อระบบเศรษฐกิจอย่างมาก และระบบนี้ยังปรากฏในตลาดหลักทรัพย์บางประเทศแถบภูมิภาคยุโรป ความแตกต่างระหว่างการลงทุนทางตรงและการลงทุนทางอ้อม การลงทุนทางอ้อม Indirect Investment หมายถึง การลงทุนในรูปการซื้อ ขายตราสารหุ้น ตราสารหนี้ ทั้งในรูปพันธบัตร ตั๋วเงินในต่างประเทศ รวมทั้งการกู้เงินจากต่างประเทศในระยะสั้นและระยะยาว โดยผู้ลงทุนจะไม่มีอำนาจในการบริหารจัดการ ควบคุมดูแลกิจการนั้นๆ การลงทุนทางตรง Direct Investment หมายถึงการเคลื่อนย้ายทุนจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่ง โดยเจ้าของทุนยังมีอำนาจในการดูแลกิจการที่ตนเองเป็นเจ้าของ เป็นการนำเงินไปลงทุนโดยผู้ลงทุนเข้าไปดำเนินกิจการ มีหลักทรัพย์ การผลิต แรงงาน และเทคโนโลยี เข้าไปยังประเทศที่ลงทุน ประเภทคนกลางที่สนับสนุนการลงทุนทางตรงและทางอ้อม คนกลางที่เป็นวาณิชธนกิจ หรือวาณิชธนากร Investment Banker คือ ผู้ที่ทำหน้าที่ระดมเงินทุน ให้คำแนะนำลูกค้า การหาเงินทุนในตลาดทุน ซื้อขายหลักทรัพย์ หรือบริการควบรวมและซื้อขายกิจการ รวมถึงให้คำปรึกษาในธุรกรรมข้างต้นและธุรกรรมทางการเงินประเภทอื่น เช่น การปรับโครงสร้างหนี้ การปรับโครงสร้างบริษัท การปรับโครงสร้างการถือหุ้น และการปรับโครงสร้างทุน
คนกลางที่เป็นที่ปรึกษาในการลงทุนนะครับก็คือโบรกเกอร์ โบรกเกอร์เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นคนกลางระหว่างผู้ลงทุนกับตลาดหลักทรัพย์ มีการให้บริการเกี่ยวกับการซื้อขายหลักทรัพย์แบบครบวงจร ก็คือเป็นที่ปรึกษาชี้แนะข้อมูลต่างๆที่มีประโยชน์เกี่ยวกับการซื้อขาย รวมถึงส่งสัญญาณเตือนต่างๆให้ผู้ลงทุนได้รับทราบ ตั้งแต่ก่อนไปจนถึงหลังการซื้อขายครับ คนกลางที่เป็น trustee ครับ trust เนี่ยก็คือการจัดการทรัพย์สินในรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่นิติบุคคล มีผู้ก่อตั้งขึ้น โดยใช้เอกสารเป็นหนังสือพินัยกรรมเพื่อเป็นลายลักษณ์อักษรที่สามารถยืนยันได้ Trustee เป็นเจ้าของทรัพย์ตามกฎหมายและมีหน้าที่จัดการกองทรัพย์สินให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของ Trust ซึ่ง Trustee นั้นเองก็มีหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Trustee ทางมหาชน Trustee ที่ศาลแต่งตั้ง หรือ Trustee ผู้ถือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน หรือ Trustee ที่เป็นบริษัทครับ ประโยชน์ของการลงทุนในหลักทรัพย์ระหว่างประเทศนะครับ 1. การสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนที่สูงขึ้น 2. คือเป็นแหล่งรายได้ประจำครับ 3. ทำให้เงินลงทุนที่มีความมั่นคงปลอดภัย 4. เป็นการกระจายความเสี่ยง และ 5. สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนมือได้ ทฤษฎีกลุ่มหลักทรัพย์นะครับ ในรูปแบบที่1เนี่ยก็คือการลงทุนในกลุ่มหลักทรัพย์ที่มีขนาดองค์กรที่เปลี่ยนแปลงไปตามอัตราของผลตอบแทนของการลงทุนมากกว่าขนาดการเปลี่ยนแปลงของอัตราผลตอบแทนของหลักทรัพย์ โดยเฉลี่ยทั้งตลาด รูปแบบที่2นะครับก็คือการลงทุนในกลุ่มหลักทรัพย์ที่มีค่าความเสี่ยงที่ต่ำกว่าความเสี่ยงโดยเฉลี่ยของตลาดหลักทรัพย์ครับ กำหนดการลงทุนในกลุ่มหลักทรัพย์ที่เป็นพอร์ต การจัดพอร์ตแบบขั้นบันไดนะครับ ก็คือการใช้หลักการกระจายการลงทุนในตราสารหนี้หลาย ๆ รุ่นที่มีอายุคงเหลือในช่วงเวลาที่แตกต่างกันไป เพราะว่าความเสี่ยงสำคัญประการหนึ่งของตราสารหนี้ก็คือ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของราคาเมื่ออัตราดอกเบี้ยนั้นเปลี่ยนแปลงไปครับ นั่นก็คือเมื่อมูลค่าตราสารหนี้จะเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกับการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ย เมื่ออัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นนั้น มูลค่าของตราสารหนี้ก็จะลดลงครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ เมื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำลงนั้น มูลค่าของตราสารหนี้นะครับจะสูงขึ้น การจัดพอร์ตแบบบาร์เบลนะครับ ก็คือ การกระจายการลงทุนที่จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยการลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้น และอีกส่วนหนึ่งมาจากการลงทุนในตราสารหนี้ระยะยาวครับ การจัดพอร์ตแบบนี้จะมีผลดีตรงที่เรานะครับ จะมีอัตราผลตอบแทนที่สูงจากตราสารหนี้ระยะยาว และได้ความคล่องตัวจากตราสารหนี้ระยะสั้นครับ รวมไปถึงช่วยลดความเสี่ยงจากการที่อัตราดอกเบี้ยนั้นเพิ่มขึ้น โดยเงินที่จะได้จากพันธบัตรระยะสั้นที่หมดอายุไป เราสามารถนำไปลงทุนต่อได้ โดยไม่จำเป็นต้องขายพันธบัตรระยะยาวออกไป ในราคาที่ขาดทุนครับ
การจัดพอร์ตแบบกระสุน หมายถึงตราสารหนี้ที่มีการจ่ายเงินต้นครั้งเดียว ณ วันครบกำหนดไถ่ถอนหรือวันหมดอายุ การจัดพอร์ตแบบกระสุนจึงหมายถึงการลงทุนในตราสารหนี้เพียงครั้งเดียว หรืออาจลงทุนในกลุ่มของตราสารหนี้ที่ครบกำหนดอายุในวันเดียวกัน ตัวอย่างเช่น ปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำ และคาดว่ามีแนวโน้มปรับตัวสูง นักลงทุนควรลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้น แต่หากอัตราดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับสูง และคาดว่ามีแนวโน้มจะปรับตัวลง อาจเลือกลงทุนตราสารหนี้เป็น ขออภัยครับ อาจเลือกลงทุน ในตราสารหนี้ระยะยาวเป็นต้น ตราสารหุ้นที่สำคัญของโลกนะครับ จากตัวอย่างของตารางนี้นะครับ ก็จะยกมา 3 ประเทศนะครับ ก็คือ 1. ประเทศสหรัฐอเมริกา ตลาดหลักทรัพย์ จะเรียกว่าตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กนะครับ ชื่อของดัชนีราคาหุ้นก็คือ S&P 500 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตลาดหลักทรัพย์ จะเรียกว่าตลาดหลักทรัพย์โตเกียวนะครับ ชื่อของดัชนีราคาหุ้นก็คือนิกเคอิ แล้วก็ประเทศไทยนะครับ ตลาดหลักทรัพย์จะเรียกว่า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ชื่อดัชนีหุ้นก็คือ SET นะครับ องค์กรความร่วมมือระหว่างตลาดหลักทรัพย์นานาชาติ 1. สหพันธ์ตลาดหลักทรัพย์ภาคพื้นเอเชียและโอเชียเนียนะครับ หรือที่ภาษาอังกฤษจะวงเล็บว่า AOSEF นะครับ 2. องค์กรคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นานาชาติ หรือวงเล็บ IOSCO นะครับ 3. สหพันธ์ตลาดหลักทรัพย์นานาชาติ หรือวงเล็บ WFE นะครับ ตลาดสารทุนเกิดใหม่นะครับ 1. ตลาดเกิดใหม่ในเอเชีย ได้แก่ ไทย เกาหลีใต้ จีน อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน อินโดนีเซีย และปากีสถานนะครับ 2. ตลาดเกิดใหม่ในยุโรปตะวันออก และตะวันออกกลางนะครับ ได้แก่ สาธารณรัฐเช็ก ฮังการี โปแลนด์ รัสเซีย อิสราเอล จอร์แดน โมร็อกโก อียิปต์ แอฟริกาใต้ และตุรกีนะครับ 3. ตลาดเกิดใหม่ในลาตินอเมริกาใต้ ได้แก่ อาร์เจนตินา บราซิล ชิลี โคลอมเบีย เม็กซิโก เปรู และเวเนซุเอลาครับ ตลาดตราสารหนี้ระหว่างประเทศที่สำคัญนะครับ ก็คือ 1. ตลาดตราสารหนี้ในสหรัฐอเมริกา 2. ตลาดตราสารหนี้เครดิตยูโร 3. ตลาดตราสารหนี้แห่งเอเชียครับ